เปิดตำรา หน้า50เป็นกลางรันสุดท้ายของปุงลิงก็คือโอการัน โอการันนี้ท่านนำศัพท์ มาแสดงก็คือโค แล้วก็มีศัพท์แจกตามเพราะว่าโอการันมีใช้น้อย เป็นโคศัพท์ โคศัพท์ไทยก็เรียกทับศัพท์ว่าโค มารู้จักโคให้ชัดเจนก่อน ว่าสัตว์ที่ว่าโคที่ว่าวัวทำไมจะต้องมาเป็นศัพท์บัญญัติปรมัตถ์สภาวะลักษณะอาการของโคเป็นยังไง งั้นสัตว์อื่นก็มีสี่ขา ไม่เรียกว่าโคด้วยหรือ ท่านวิเคราะห์บอกให้เห็นธาตุปัจจัยของโคศัพท์ไว้ว่าอย่างนี้ คัจฉตีติโค สัตว์ตัวไหนเดินไปได้สัตว์ตัวนั้นชื่อว่าโค สงสัยไหมว่าหมูหมาเป็ดไก่ช้างม้าวัวควายไม่เดินหรือ เดิน แต่เขามีลักษณะอื่นเด่นกว่าคำว่าเดิน อย่างช้างเขาก็บอกว่าสัตว์มีงวง อะไรพวกนี้หมูก็มีสัตว์มีเขี้ยว เขาจะมีชื่อของเขา เอาหมูป่าเขี้ยวงงๆเห็นไหม มันไม่เป็นโอการันเลยไม่ได้มาเรียงไว้ด้วยกัน ท่านบอกว่าสัตว์ใดเดินเดินอยู่นะสัตว์นั้นแหละชื่อว่าโค นั่นแสดงว่าโคนี่ไม่ค่อยยืนใช่ไหมเดินอยู่ตลอดใช่ไหมก็ไม่ใช่อีก คืออย่างนี้คนในชมพูทวีป ไม่รู้ตรงไหนชมพูทวีปอินเดียก็แล้วกันนะ ในอินเดียเนี่ยเขาเป็น คนที่เกิดมาส่วนมากเป็นวรรณพราหมณ์เป็นฮินดู ซึ่งเขานับถือโคมาก มีโคเป็นสมาชิกในบ้าน คนอินเดียเขาเชื่อกันอย่างนี้ว่า ตั้งแต่เกิดมานี้เนี่ย แม่ให้ดื่มนมอยู่ไม่เกิน5 ปีหลังจากนั้นไปดื่มแต่นมโคตลอดชีวิต จึงยกย่องโคเป็นแม่คนที่สอง ถ้าจะไม่เชื่อถึงว่าโคเป็นพาหนะของพระอิศวรแล้วนะ โคเป็นแม่คนที่สองดังนั้นเขาจะรักเคารพเหมือนโคเป็นสมาชิกในบ้านที่น่านับถือหนึ่งชีวิต นั้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกพื้นที่ในบ้านน่ะโคย่ำไปได้ตลอด นั้นเด็กที่เกิดมาใหม่เขาจะชี้สอนลูก เล็กๆเขาก็บอกว่านี่ไอเดิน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 มันก็เลยเป็นนี่โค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  เพราะโคก็เดินไปเดินมามันเป็นสัตว์ตัวแรกที่เกิดมาแล้วมองเห็น ก็เลยบอกเด็กๆให้รู้ว่านี่แหละโคตัวเดินตัวเดิน เพราะส่วนมากสุนัขในบ้านมันก็ไม่ค่อยจะเดินก็จะมานอนเฝ้าอยู่ <laughs> โคนี่แหละมันเดินไปทั่วหากินไปเรื่อย นั่นโคเดินไปในตลาดก็ต้องปล่อยมันจะกินหญ้ากินผักกินอะไรที่มาขายก็ต้องปล่อยให้มันกิน ไปตบไปตีไปไล่อะไรไม่ได้ ดังนั้นในโครงโลกนิติของโบราณเขาจึงบอกว่าใครก็ตาม ฆ่าโคเหมือนฆ่าแม่ของตน นะฆ่าโคกินเนื้อเหมือนฆ่าแม่กินเนื้อเหมือนกินเนื้อแม่ของตน นะเขาประณามถึงขนาดนั้น เอาล่ะรู้จักโคแล้วท่านนี้
โอ้นี่แปลว่าเดินอาจารย์
ครับแปลว่าสัตว์เดินครับไม่ได้แปลว่าเดินแปลว่าสัตว์ที่เดินได้ชื่อว่าโคครับ สัตว์อื่นก็เดินแต่ว่าเขาจะเอาลักษณะอาการอย่างอื่นมาเป็นชื่อ โคนี้เอาลักษณะอาการเดินเป็นหลัก เราจะนำโคศัพท์นี้แหละมาจำแนกวิภัตติให้เหมือนกับ สัทธปทมาลาการรังอื่นๆที่ผ่านมา เท่าที่เรากวาดสายตามองในตารางโคศัพท์นี้เราจะเห็น มีรูปอยู่3รูปหลักๆรูปแรกคือโคตัวเดิม รูปที่สองคือคะวะ และรูปที่สามคือคาวะ นอกจากนั้นจะมีคุบ้างก็เล็กน้อย นะแต่รูปหลักๆเนี่ยนะก็มีโค มีคะวะแล้วก็มีคาวะ ถ้าตัวไหนยังเป็นโคอยู่ก็เห็นโอการันชัดเจนรูปไหนเปลี่ยนเป็นคะวะหรือคาวะไปแล้วเนี่ยนะ ก็เป็นคะวะคาวะแหละโอนั้นมาจากวิภัตติ นะ ก็เท่ากับว่าลงท้ายด้วยสระอะ ดังนั้นเมื่อเป็นสระอะสระอะแล้วการเปลี่ยนแปลงวิภัตติส่วนใหญ่จึงเหมือนกับอาการรันปุงลิง การที่เปลี่ยนรูปจากโคไปเป็นคะวะหรือคาวะนั้นให้เปลี่ยนเฉพาะสระโอของโค คือมีการอาเทศสระโอเป็นอะวะและอาวะ ถ้าเป็นอะวะก็จะมีรูปว่าคะวะถ้าเป็นอาวะก็จะมีรูปว่าคาวะ แม้เราสังเกตดูจะมีทั้งคะวะทั้งคาวะ คะวะก็มีคาวะก็มี เป็นคู่คู่กันไป ส่วนยังเป็นโคอยู่ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเป็นคาวะคะวะเช่นคาโวคะโวอะไรนั้น มีการอาเทศโอเป็นอาวะก็ได้เป็นอะวะก็ได้ ทีนี้ไล่ไปดูทีละตัวปฐมาวิภัตติโค คาโวคะโว อาลปนะโคคาโวคะโว ทุติยาคาวุงคาวังคะวัง คาโวคะโว ตติยาคาเวนะคะเวนะโคหิโคภิ จตุถีคาวัสสะควัสสะขวังคุณนังโคนัง ปัญจมีคาวาคาวัมมหาคาวัสมา คะวาคะวัมมหาคะวัสมาโคหิโคภิ ฉัตถีคาวัสสะควัสสะขวังคุณนังโคนัง สัตมีคาเวคาวัมหิคาวัสมิงคะเวคะวัมหิคะวัสมิงคาเวสุคะเวสุโคสุ รูปที่ยังเป็นโคเหมือนเดิมก็คือมีแต่วิภัตติประกอบเข้าไปเลยถ้าเห็นวิภัตติถ้าไม่เห็นวิภัตติก็คือลบทิ้งไปเลยเท่านั้นเองไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรพิเศษส่วนรูปที่เป็นอาวะและอวะนั้น มีการเปลี่ยนทั้งวิภัตติด้วย ปฐมาเอกพจน์โค ลงสิแล้วก็ลบสิทิ้งไป ก็ยังเป็นโคเหมือนเดิม ฝ่ายพหูพจน์คาโวและคะโว ให้อาเทศโอของโคเป็นอาวะและอวะ ถ้าเป็นอาวะก็จะได้รูปว่าคาวะถ้าเป็นอวะก็จะได้รูปว่าคะวะ แล้วค่อยเอาโยวิภัตติเป็นโอถ้าเคยทำไหมโยเป็นโอเนี่ย
เคย
ตั้งแต่ไหนอะ โยเป็นโอตั้งแต่ไหน นู้อ๋อไม่ใช่ปุริโส
อภิภู
<laughs> ปุริโสนี่ต้องโยเป็นอาโยเป็นเอ
อภิภู
ไกลกว่านั้นอู้แรกๆนู้นน่ะนะตั้งแต่คัดฉันตะนู้น
ไม่เป็นไร
คัดฉันโตคัดฉันตายนะคัดฉังคัดฉันโตคัดฉันตายนะ นะโยเป็นโอเป็นอา โยเป็นโอเคยมานานแล้วดังนั้นทั้งคาโวและคะโวก็คือโยเป็นโอเหมือนวิธีเดิมๆนั่นแหละ โอของโคเป็นอาวะและอวะแล้วก็อาเทศโยวิภัตเนี่ยเป็นโอ ทีนี้ที่วะเนี่ยมีสระอะไหม มีจึงออกเสียงวะได้ คาวะออกเสียงวะได้เพราะมีสระอะส่วนอาเทศโยมาเป็นโอก็มีสระโอ ดังนั้นจะประกอบเข้าให้เป็นคาโวไม่ได้มันยังต้องอ่านว่าคาวะโอคาวะโออยู่อย่างนั้นนะ จึงต้องลบสระอะที่วะทิ้ง
สารนา
ก็บอกง่ายๆว่าลบสระหน้าหรือลบสระอะที่วะ เมื่อลบสระแล้วก็ใส่จุดไว้ให้สระ เพราะวิธีเขียนพยัญชนะใดไม่มีสระพยัญชนะนั้นจะใส่จุดเอาไว้ข้างล่าง เป็นที่สังเกตว่า เป็นพยัญชนะไม่มีสระประกอบ จึงได้รูปตอนนี้จะนำไปติดกันหรือไม่นำไปติดกันก็ต้องออกเสียงว่าคาโวอยู่นั่นแหละ ออกอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้ว คาโว คาอาวะโอ คาโว ต้องออกเสียงอย่างนี้แหละคาโว คาโววัวหลายตัว ส่วนคะโวก็ทำทำนองเดียวกันแต่ว่าต่างตรงที่โอเป็นอวะ ถ้าเราเห็นทั้งคาวะและคะวะเราทำพร้อมกันทีเดียวเลยว่าอาเทศโอของโคเป็นอาวะและอวะ นะเป็นอาวะและอาวะ ไม่ต้องรักษา อาเทศไปเลยทีเดียวเลย เพราะว่าอุเป็นโอเป็นอวะนั้นก็จะทำในกรณีที่อ๋อนี่มันไม่เป็นอุอ่ะมันเป็นโออ่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะคาโวคะโว ทำเหมือนกันคือทำทีเดียวกันว่าโอของโคเป็นอาวะและอวะ โยเป็นโอ แล้วลบสระหน้า สำเร็จเป็นคาโวคะโว ทั้ง โยสามโยทำเหมือนกัน ต่อไปมาดูที่อาลปนะโคเอกพจน์ ลงสีลบสีเหมือนกันกับปฐมา ลงสีแล้วลบสีก็เป็นโคเหมือนเดิม เรียกโคว่ายังไงข้าแต่โคหรือดูก่อนโค นี่เลยเหรอเอาถ้านับถือเหมือนแม่ล่ะ ก็ต้องข้าแต่โค มีบาลีอ่ะข้าแต่แม่โค ขอท่านจงให้น้ำนมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เวลารีดนมอ่ะเงินนั่นแหละนะถ้านี่เมื่อไหร่ก็นั่นแหละเหมือนโคปริพัฒน์โคนันทิวิสานั่นแหละนะ ต้องพูดเพราะๆต่อไปทุติยา คาวุงคาวังคะวังตัวคาวังและคะวังเนี่ยเราเดาได้แล้วล่ะนะ เพราะมันคืออังวิพัฒน์เมื่อโอเป็นอาวะและอาวะได้มันก็ลบสระหน้าเท่านั้นเองแต่ตัวคาวุงนี่สิ ท่านก็เลยอธิบายคาวุงไว้อย่างนี้ว่าเมื่อโอเป็นอาวะแล้วเนี่ยนะเอาอะที่วะเนี่ยเป็นอุ ไม่ให้ลบนะ ทุกทีเราจะลบสระหน้าอะที่วะแต่ตัวคาวุงนี้ให้เอาอะที่วะเป็นอุ แล้วจึงลบสระหลังที่อังวิพัฒน์เอา ถ้าลบสระหน้าก็เป็นคาวังเหมือนเดิม ซึ่งคาวังมีอยู่แล้ว ดังนั้นจึงเอาอะที่วะเป็นอุ แล้วลบอะที่อังวิพัฒน์ ถ้าจะพูดง่ายๆก็ อะที่วะเป็นอุลบสระหลังอย่างนี้ก็ได้ ก็คือลบอะที่อังวิพัฒน์นั่นแหละ ส่วนตัวไม่อาเทศอะเป็นอุก็คือคาวัง นะคาวุงคาวังทำเหมือนกัน ต่างเพียงเอาอะที่วะเป็นอุกับไม่เป็นอุ ส่วนคะวังก็โอเป็นอะวะ พหูพจน์ทำแล้วไม่ต้องทำซ้ำ ทีนี้ที่เหลือตั้งแต่ตติยาจนถึงสัตตมีฝ่ายเอกพจน์ ทำทีเดียวกันเลยเพราะตัววิภัตติเราเคยทำมาหมดแล้ว นาเป็นเอนะเคยทำมาแล้วลงสะอาคมเคยทำมาแล้วสมาเป็นอาเป็นมหาเคยทำมาแล้วสมิงเป็นเอเป็นมหิเคยทำมาแล้วดังนั้นจะมีเป็นสองตัวสองตัวตรงที่โอเป็นอาวะและอาวะนั่นเอง ก็เลยเป็นคู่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  นั้นเราก็บอกทีเดียวว่าโอเป็นอาวะและอาวะ เอกพจน์ไม่ต้องทำไม่พิเศษแล้ว ตั้งแต่ตติยาถึงสัตตมีเลยนะ ต่อไปดูพหูพจน์ตั้งแต่ตติยาไปตติยากับปัญจมีลงหิวิภัตตินั้นไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ตัวโคก็ยังเป็นโค ก็จะมีวิธีเดิมก็คือหิเป็นพิได้บ้าง จึงมีทั้งโคหิและโคพิ ทีนี้ดูจตุถีกับฉัตถีมีสามรูปเหมือนกันขวังคุณนางโคนัง รูปว่าขวังเนี่ย ท่านบอกว่าให้เอา นางวิภัตติเนี่ยเป็นอัง นางเป็นอัง ส่วนโอเป็นอวะเราก็รู้แล้วนะโอเป็นอวะรู้แล้ว นางเป็นอัง แล้วลบสระหน้าเมื่อนางเป็นอังแล้วก็ทำเหมือนขวังทุติยาเหมือนกันไหม อังทุติยาเหมือนกันใช่ไหมนั้นต่างกันก็คือนางเป็นอังเมื่อนางเป็นอังแล้วก็จะทำเหมือนขวังในทุติยา ส่วนรูปคุณนางนั้น ให้เอาโอเป็นอุ แล้วก็ลงณอาคม เหมือนกับลงสาอาคมนะลงณอาคมโอเป็นอุ โคก็จะเป็นคุ ลงณอาคมหน้านางวิภัตติก็จะได้รูปว่าคุณนาง โอเป็นอุลงณอาคม เมื่อเขียนว่าลงณอาคมตัวณต้องใส่จุดมาด้วยนะ เพราะมาแต่ณสระไม่มา ต้องใส่จุดมาด้วย ถ้าไม่ใส่จุดก็จะอ่านว่าคุณนังอยู่นั่นแหละนะไม่อ่านคุณนางสักที ส่วนโคนังทำอะไร โคนังทำอะไร ทำอะไรไหมโคนัง ไม่ต้องทำอะไรเลย ของเดิมก็โคอยู่แล้วลงนังก็เป็นโคนังเลย ปัญจมีฉัตถีก็เสร็จไปตามตติยาและจตุถี ต่อไปสัตตมี พหูพจน์คาเวสุคเวสุโคสุ คาเวสุคเวสุ อันนี้เป็นวิธีเดิมก็คือโอเป็นอาวะและอาวะได้อะเป็นเอก็เหมือนบุริเสสุนั่นแหละใช่ไหมเหมือนกันอะที่วะเป็นเอส่วนรูปโคสุก็ไม่ต้องทำอะไร ก็เป็นโคสุอย่างนั้นเลย อันนั้นถ้าเราดูไปมันเหมือนยากโอ้ยต่างกันเยอะแยะหมดแต่พอมาสงเคราะห์วิธีที่เคยเรียนมาแล้วเนี่ยเป็นวิธีซ้ำๆกัน วิธีไหนเคยรู้มาแล้วสามารถจะทำได้เราเอาวิธีเดิมนั่นแหละมาใช้ได้เลยไม่ต้องตั้งวิธีขึ้นใหม่อีก ประหยัดวิธี ตัวไหนไม่ทันยกมือถาม เมื่อกี้ท่านบอกอะไรนะ อย่าปิดสิ่งที่ไม่รู้เอาไว้ใช่ไหม
เป็น
ขวัมปติเป็นชื่อพระรูปหนึ่งในศาสนาคือพระขวัมปติหรือขวัมบดีเคยได้ยินไหม พระขวัมปติ พระขวัมปติ ท่านบอกว่าปติผู้เป็นเจ้าของขวังแห่งโคทั้งหลาย ก่อนบวชเป็นนายโคบาล มีโคมาก เขาก็เลยเรียกผู้นั้นชื่อเดิมท่านว่าไงไม่รู้แต่เขาถามว่าพระรูปไหนพระรูปไหนนู่นไงพระขวัมปติ พระที่เคยเป็นเจ้าของโคมาก่อนนะ ขวังปติขวังปติทีนี้พอเอาคำสองคำมาเข้าสนธิในบทสมาสแล้วเนี่ยนะ ปฏิแปลว่าเจ้าของ ปฏิก็แปลว่าบอดี บอดีแปลว่าเจ้าของแปลว่าสามีก็ได้แปลว่าเจ้าของก็ได้เช่นคหปติหรือคหบดีแปลว่าเจ้าของเรือน สนธิในบทสมาส
ตอนที่ในบทส
เรียนสนธิเราเรียนมาแล้วเนี่ยกลับไปดูสนธิที่มีคำว่าสนธิในบทสมาสไหม มีสิ เปิดไปดูเลยสนธิ หน้าบทที่6อ่ะบทที่6หน้า16เปิดดูเลยบทที่6หน้า16ข้อ2เห็นไหม ต่อในบทสมาสนะ นี่แหละสนธิในบทสมาส ยกตัวอย่างนิรุปปลังโสตาปโนนะขวัมปติก็เป็นสนธิในบทสมาสครับ โคศัพท์นะนอกจากจะแปลว่าวัวได้แล้วเนี่ยยังแปลอย่างอื่นได้ด้วยนะ ดูซิว่าโคนี่แปลว่าอะไรได้บ้าง ในคัมภีร์อภิธานปฏิปิกาคาถา869แสดงว่าโคศัพท์ แปลความหมายได้1 2 3 4 5 6 7 8 8ความหมาย1ปสุแปลว่าวัวสัตว์เลี้ยงปสุนี่แปลว่าสัตว์เลี้ยงปศุสัตว์1ปสุแปลว่าโคนี่แหละแปลว่าวัวนี่แหละ2วสุธาแปลว่าพระสุธาแปลว่าแผ่นดิน โคแปลว่าแผ่นดิน3วาจา แปลว่าคำพูดโคแปลว่าคำพูดด้วย4สักขะโคแปลว่าสวรรค์5รังสิโคแปลว่ารัศมี7วชิระโคแปลว่าเพชร6วชิระเพชร7จันทะแปลว่าดวงจันทร์ และ8แปลว่าชละแปลว่าน้ำ ชนชน เขียนเลยเขียนโคศัพท์แปลได้8ความหมายคือ โคศัพท์แปลได้ แปลความหมายคือ ปะสุ แปลว่าวัวเลยปะสุวัว หรือสัตว์เลี้ยงนั่นแหละวสุธาแผ่นดิน สองวสุธาแผ่นดิน สามวาจาคำพูด สี่สักขะ สวรรค์ สักขะสวรรค์สักขะสอเสือคอควายสองตัว สักขะสักขะสวรรค์ต่อไปห้ารังสิ รังสิแปลไทยเขาเรียกทับศัพท์ว่ารังสีแต่เขียนบาลีเป็นสอเสือนะอย่าเขียนสอบอสี รังสิแปลว่าแสงแปลว่ารัศมี ต่อไปหกวชิระ วิเชียนถ้าไทยทับศัพท์อะวชิระแปลว่าเพชร เจ็ดจันทะ เขียนจันทะอย่าเขียนจันทระนะเขียนจันทะดวงจันทร์ จันทะ เจ็ดจันทะดวงจันทร์แปดชะละชะละลอลิงนะชนนะชนบุรีอย่างนี้ชะละแปลว่าน้ำ เมืองชนบุรีก็เมืองน้ำเมืองทะเล นะได้แปดความหมายนี่แหละมาจากโคศัพท์แหละ ดังนั้นความหมายแรกคืออะไรวัว ดังนั้นโคศัพท์ที่นำมาจำแนกในที่นี้จึงแปลว่าวัวเป็นหลัก นอกจากนี้ในที่อื่นในพระบาลีเนี่ยนะมีแปดความหมายนี้เลยโคศัพท์นั้นเราไปเห็นโคที่ไหนให้ดูให้ดีว่าเข้ากับบทอะไร แจกเหมือนกันเลยใช่
สมาสหรือเป็นทั้งสอง
ทั้งสองตัวครับบทหนึ่งไม่เป็นสมาสทั้งสองบทขึ้นไปจึงจะเป็นสมาส นอกจากนี้ยังบอกศัพท์เยอะแยะนะในนี้นะ ผู้ที่อยากได้เป็นอย่างนั้นนะ
สมา
ศัพท์อะไรแปลว่าอะไรบ้าง มีศัพท์ไหนแปลเหมือนกันบ้างบอกไว้แล้ว เอาล่ะเราจะมาว่าพร้อมทั้งคำแปลโคศัพท์ไปตามลำดับ โค วัว คาโวคะโว วัวทั้งหลาย โค โอ้โหเอาหมดเลยแน่ดูก่อนข้าแต่โค คาโวคะโว ข้าแต่โคทั้งหลาย คาวุงคาวังคะวังซึ่งโค คาโวคะโวซึ่งโคทั้งหลาย คาเวนะคะเวนะด้วยโค โคหิโคภิด้วยโคทั้งหลาย คาวัสสะคาวัสสะ แก่โค คะวังคุณนางโคนางแก่โคทั้งหลาย คาวาคาวัมมหาคาวัสมาคะวาคะวัมมหาคะวัสมา จากโค โคหิโคภิจากโคทั้งหลาย คาวัสสะคะวัสสะแห่งโค คะวังคุณนางโคนางแห่งโคทั้งหลาย คาเวนะ คาวัมหิคาวัสมิงคะเวคะวัมหิคะวัสมิง ในโค คาเวสุคะเวสุโคสุ ในโคทั้งหลาย ไม่มีศัพท์แจกตามหรอกมีศัพท์เดียวนี่แหละโอการัน อ๋อถ้าคะเวสโกมาจาก คะเวสโกนะมาจากคะเวสธาตุแปลว่าแสวงหา ลงนวุปัจจัยได้มาเป็นคะเวสโกแปลว่าผู้แสวงหา เช่นผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์ผู้แสวงหาความรู้แสวงหาอาจารย์แสวงหาทรัพย์ คะเวสโกแปลว่าผู้เสาะแสวงสืบค้น ใช่เหมือนกันเลย ทั้งหมดเลยใช่ ทั้งแปดความหมายมีโคเดียวกันนี่แหละแต่ว่าแปลได้ทั้งแปดความหมายมีการจำแนกวิภัตติเหมือนกัน แปลความหมายไหนก็เหมือนกันอย่างนี้หมด งั้น หยุดพักก่อน15 นาทีเจอกันอีกที